ทีมงานของบ้านนานะทุกคนเดี๋ยวมาพ่อบาวานบ้านนาเลยคุณนาคุณตาเพิ่นอยู่เนาะทุกคนอันนี้บอกแก้วเนาะเป็นเนะบอกแก้วเป็นเนาะกลมเลยเออวันกลมเออได้ยินกล่าวเทิร์นเยอะนี่กะทีมงานของเพิ่นนะค่อนข้างรายคนนะ สบายดีสบายดีสบายดีอันนี้แมนแมนแมนไพ่แหละนี่แมนคอยนี่แหละบอดอนบอดอนเนาะตอนบันดาตอนบันดาได้พี่น้องเไยที่ว่ามาเจอทีมงานของเพื่อนหลายคนนะมันนี่สำหรับัรปดานำหรับงานทีมงานสาลาบัรปดาคือเราเห็นได้ทีมงานเออดิทีมงานเพื่อนเนาะ ามาเจอกลุ่มของเพิ่นอยู่นี่อันนี้กับเมนบาร์ซอนนะหลายคนกับคุณนาชื่อตาเพิ่นอยู่ดอกมึงนี่บม่ได้ไปล่าบอ๊ะมึงจะนี่ก่อนยังล่ะอ่อมึงนี่มา ตักบาทจะนํำมะก็ไม่ล่าำชาวเลยได้ไหมตอนนี้าบนเงินไปหาสิพันเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกินเบิ้งมาบัตริได้ายดเอามาเบิ้งนำนวะกับเขาลงทุนไปหาสิพันชิได้ยังนงทุกคนงงานเทาบ้านมาซื้อมาขายลงทุนไปหาสิพัน ถือว่ามาบุญเด้เฮาต้องได้ซื้อกินนะ,ะสัสดีพี่น้องทุกคนเออืันนี้เฮากันยังอยู่ในดานคันคือเขาดัานคันดานมุ่นพี่น้องแต่ว่าในยามเช้าในกาอากาศค่อนข้างดีนะมีลมจังหน่อยบวกกับฟ้าคึมคึมฟ้าคึม,คมลมฝนเนาะฝนตกหอยดอกมอ่วง,งพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาจะไปหาพาทุกคนไปเลาะเบิง่งสำรวจ หรือว่าไปบึงข้าเจ้ามาใส่บาทพี่รองอยู่เทึงเนาะตอนนี้เขาพักอยู่แคมป์ายนำ้ำแต่ว่างานน่ะมันอย่เทึงพี่นาอเดี๋ยวไปติดตามบึงน้ำกันเลยทุกคน Như thế này kho bạc luôn rồi Tắm hộp sữa đi ngay, đấy nữa Tầm này nữa Hết là ừ. hết là bao nhiêu thường hết bỏ ừ. Nháy bỏ ừ. Nháy qua này bỏ Nhi Qua này đấy Bưng mạnh có một nhau nhau ừ. bà, này chút này mì อย่าคู่มาจำศิลอยู่นะทุกคนมันกะทำบ่คือบ่กะบวยคือไปได้นะบวยคือบงว่าตีนโบวนะ่าเนาะตั้มความเสือพี่นอ้องโอเคทุกคนอันนี้จะเป็นเบื้องหลังของงานเลยหรือว่า นี่มันกุติของน,อน,น,นี่พ่อหรือเมชีนะคุณผัดตำรานี่เนาะจะเงาไปทุ้เลยตอนนี้บรรยากาศในงานก็นหลายคนเกเตรียมที่จะไปฉาบับากนะบคนเนาะเพราะว่าใกล้เวลาแล้วนะเอาชุดาุดุ้สุดิุดชุไปสดชุดชุดชงานเลชุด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 ชนดชุดะน่าุดชุดุดชุดชุดยุุดทุาดชย ในช่วงเช้านนี้คนค่อนข้างไลายนะเพราะว่าพรจะเ้ามาใส่บาทนะแต่ละบา้านแต่ละกลุ่มนะคนเนี่ย นี่จะพูงงามๆท่าว่ากสาวนะก็คือในงามสาวเนี่ยรจะจัดแถวเป็นแถวใบพวกว่าจยากพู่เป็นได้ยางมาพ้นวนออก้อยท่าบาเนาะทราบาทจะอยู่ด้านในกัาที่ที่มา้ับุญนี่กับป้าไมาคือนาจะมาใส่บาตรทานน้ากบ้านนี้นเนาะ จะเป็นภูเขาทุกคนพระาสอมากลัาลังก็จะเป็นลูงจาไปละกคลังจากลยงจนมกลยงจะมากาตอน,นัคนคนางาล้งายเลยงะ,ะยาลัะากำลจะมากำลัากำละมากบลนงจะมากลกลังจกจะังจาลังจาลังจาังมากังจากจากากนะัจะ ช่วงเวลาต่อไปเนี่ก็เป็นช่วงเวลาทีพอเริ่มปินธบารแล้วนะทุกคนคนทางล้าแห้งพอเป็นมือสุดท้ายเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดมงปลายเนาะคนถือว่าคนล้าแห้งนะ ย่พอหรือว่าพระนี่วันสามสี่สิบจะเข้าจะใหุ้คนเบิ่งบรรยากาศรอบๆ คือว่าคนคนข้างร้ายนะทุกคนเลยที่มาใส่บาตรนะนี่คือว่าคนคนข้างร้ายทุกคนมาใส่บาตรมันนี่เนาทนนะ mãi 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 ในการใช้บาทนี่จะแบ่งเป็นสองแถวเพื่อว่ามันจะได้มืดพอพระคนข้างหลายนะทุกคนเลย โอเคทุกคนบันี้เฮามาพ่อทีมงานของบ้านหน้านะทุกคนเห็นมาพ่อบาวาดบ้านหนาเลยคุณนาคุณตาเพิ่นอยู่เนาะทุกคนอันนี้บอกแก้วเนาะเป็นเนะบอกแก้วเป็นเนาะวัดกอบเออวัดบอกเออได้ยินกล่าวเทิมเยู่เออ นี่ก็ทีมงานของเพื่อนนะค่อนข้างลายคนนะสไปดีสสไปดีสสไปดีอันนี้แมนแมนแมนไฝ่เลยี่แมนคอยนี่แหละ <c oughs> อบอดอนดบอดอนดบอดอนบอดนาได้พี่น้องเลยถือว่ามาเจอทีมงานของเพื่อนลายคนนะมันนี่งานสาราพบันป่านับมาทำการทีมงานสาราพบันป่าคือบผมเห็น เด็ทีมงานเอออ่ะดิทีมงานเถินเนาะคือว่ามาเจอกลุ่มของมึนอยู่นี่อันนี้กับเมนบ้าซอนนะหลายคนกับคุณอาชื่อตาเพิ่นอยู่ดอกมึงนี่บ่ได้ไปล่าบอ๊ะมึงแต่นี่ก่อนยังล่าเออมึงนี่มา ตักบาทจะนํำมะกาเวลาล่ารำช้าเลยได้หมว่าหนี่บกาแามาซิ่งฮาฮ่าฮ่าไปไเซนาทเดี๋ยวไปเรฟบาทชาปบา ไม่งเงินปทศมามากไเอาปลาหาวันละเอาปลาหาวเลยใส่บาทมื่อวานนี้ยูยู่ตะพุ่นบ่เห็นบ่แมนบ่แมนลาไปผมไปซาปาวันนอในห้องขนไดเออแมนเออเออเออในหโมเมนต์กันในห้อน้องนเดียวเออเดี๋ยววันกองได้ดีได้ดีน้องเนียเวลาเวลาเวลาไปล่าเด็กใส้มงมนโมบาเลย มวยไทยเฮ้ยอย่ามาใส่หมวกใส่หมวกแล้วแนมเสร็จแนมเป็นกิโลหัตถ์เครื่องจี้ได้เนี่ยแล้วโดนแี้เมลล์แหละโดน่าจะ้จี้ในผ่านคองเลยว่านเนี่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องดูที่ตะไคนะจอ้ไปผ่านคองคนนะอ่าคือว่าได้ปฐพีพี่น้องแล้วพี่น้องทีมงานเดียวกัน พุกตอนนี้องบ้านมันตอเงินไ20,000หอีวเขาจะไป้อของกิเิ้งมาบามชิได้ร้ายจำได้ไหมตอนนี้เฮาก็เขามาฮอดตอนที่เขาจาขายของอยู่ของกินเลวเนาะทุกคนแต่ว่าส่วนร้ายนี่เขาจะเก็บหมดเลยนะนี่ะไปเบิ้ง่ามันชิยังมียังให้เฮาซื้ออยู่บ้เนาะ ใครลูกไม่้ายในในบ่ใครลูกทมหน่วยหาเอาสิบพันทำหน่วยสิบก็ได้ ไปหน่อยบ่้ยพี่บอสบุ้ยบอสเดียวบุ้ยชื่อตัวหนานะอยู่คนหน้าขนาดนี้ได้โอเคทุกคนทุกคนหลังจากที่ซื้อกับเขาแล้วเนาะกะเขาซื้อค่อนข้างหลายอย่างนะเดี๋ยวไปเบิ้งนํากันว่า สีไลสัมได้หรือว่ามันหาทีมงานาเาอยู่แคบคนละไปเป็นได้เป็นได้ได,ได้มาฮะข้าวมาฮอตทุกคนเลยหลังจากทีมงานทำมาฮอดบอกไก่กับพ่อบ้านมาเลยชิได้กินข้าวแล้นนวมันเนี่ยกินข้าวเลยับชิได้พากันเดินทางเดินทางมันเนี่ยครับบานเนี่ยปุ้มล้ำเล่าเข้าคนละเออคนละชิลงไปกินแคบนำคนละทุกคนไปเบิงกินอยอะคนละครับบรรยากาศนังกัน เอามาเบิ่งนำกันว่ากับเขา้าลงทุนไปหาชิพันชิได้ยังแน่ทุกคนอเอาจิบงานเขา,านมาซื้อมาขายงาลงทุนไปหาชิพันถือว่ามาบุญเด้เขาต้องได้ซื้อกินนะนี่นี่ถือว่าเขาไปนี่เขาซื้อหลายอย่างมาได้ เมืดทนนี้แหละกับข่าห้าสิบพันมือนี้มามาก,กินข่าตองกันคือว่าเรือก,กินแล้วนะันน้ำคนอ่งนี้นะน้ำแบนมาก

พเพืยอที่จยที่นัน่นเลยนะครับนี่นี่เพื่อที่ลำดับเนะน,นี่ยที่หนักมาก็ใช้เยอะแล้วคนอะ่านน้ำบานหัวนี่เนเหมือดอาวเรียบร้อยทุกคนยังแต่พอบ้านเพื่ผู้เดียวสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็สิได้จบคลิปเพียงแค่นี้หลังจากนี้เฮาก็จะได้เดินทาง เมื่อบ้านห้าบบานนี่ทุกคนเลยพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนอะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง